นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
ก็พี่กันน่ะสิคะคุณหมู อยู่ๆก็เข้ามาชกพี่นนท์
ผมแค่เข้าไปบอกเขาเองอะครับว่าแขนเขาเลอะเทอะเขาก็ กระโจนเข้ามาชกหน้าผมเลยอะครับ
นี่แกเป็นนักเลงแต่เมื่อไหร่ ถ้าเป็นแบบนี้คงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ฉันไล่แกออก
คุณหมูครับฟังผมก่อนนะครับคุณหมูมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับคุณหมู
ฉันไม่ฟังไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ออกไป
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับคุณหมูผมมันโกหกครับคุณหมู
ฉันบอกให้ไสหัวออกไป
ฟาง ได้ยัง
มาแล้ว
นี่ อันนึง เอาไปเสิร์ฟ
ถ้าสำเร็จอย่าลืมสัญญานะคะ
รอให้ผมเป็นพ่อครัวก่อนซิ
ได้ค่ะ
กัน กัน
ครับคุณหมูมาแล้วครับ
นี่แกทำอาหารแบบนี้ออกไปให้ลูกค้าได้ยังไง
อาหารมันเป็นยังไงล่ะครับ
แกก็ลองชิมดูสิ เป็นไง แกทำเองแกยังกินไม่ลงเลยแล้วอย่างนี้ลูกค้าเขาจะกินลงได้ยังไง
มีคนแกล้งผมแน่ครับคุณหมู
ใครเขาจะไปแกล้งแก เลิกโทษคนอื่นนะแล้วก็ปรับปรุงตัวเองให้ดีไม่งั้นฉันจะไล่แกออก
<laughs> ไงคุณพ่อคนเก่งได้ข่าวว่าฝีมือตกเหรอจ๊ะ
แก แกล้งฉันเหรอ
เฮ้ยแกอย่ามากล่าวหาฉันแบบนี้สิวะ หรือแกมีหลักฐานว่าฉันแกล้งแกฮะ
ฟาง คุณก็ไปกับเขาด้วยเหรอ
ผู้หญิงเขาก็มีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเขาเองไง จริงไหมจ๊ะน้องฟางจ๋า เดี๋ยววันนี้พี่นนท์จะพาน้องฟางไปดูหนังพี่เลี้ยงเอง
พี่นนท์นี่ใจดีที่สุดเลยค่ะไม่เหมือนไอ้กระจอกนี่คบกับฉันเงินไม่เคยกระเด็นสักบาท
ก็เพราะว่ามันไม่ได้รักน้องฟางจริงไงจ๊ะถ้าเกิดมาคบกับพี่นนท์เนี่ยพี่นนท์จะดูแลน้องฟางอย่างดีเลย
มึงไม่มีปัญญาหาแฟนเองเหรอวะถึงได้มาแย่งแฟนคนอื่นอะ
ไม่ได้แย่งผู้หญิงเขามาหากูเอง ก็เพราะว่ามึงอ่ะมันไม่มีน้ำยาไง
ไอ้นนท์
เฮ้ย ไอ้พี่กันหยุดนี้นะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน
ก็พี่กันน่ะสิคะคุณหมู อยู่ๆก็เข้ามาชกพี่นนท์
ผมแค่เข้าไปบอกเขาเองอะครับว่าแขนเขาเลอะเทอะเขาก็ กระโจนเข้ามาชกหน้าผมเลยอะครับ
นี่แกเป็นนักเลงแต่เมื่อไหร่ ถ้าเป็นแบบนี้คงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้ฉันไล่แกออก
คุณหมูครับฟังผมก่อนนะครับคุณหมูมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับคุณหมู
ฉันไม่ฟังไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ออกไป
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับคุณหมูผมมันโกหกครับคุณหมู
ฉันบอกให้ไสหัวออกไป
โอ๊ยเจ็บอะครับ
เจ็บไหมพี่นนท์
เจ็บ
เอ้ย ไอ้น้อง แวะซื้อกับข้าวกินก่อนที
เอาวะ ยังอยู่ได้อีกหลายวัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งเฮ้ย เฮ้ย มันเอาไว้เฮ้ยเอาขึ้นมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 หยุดเว้ยหยุดก่อน เอ้ย ขอโทษนะเว้ยข้าตามไม่ทันนะ เองเป็นไงบ้างวะ
ผมไม่เป็นไรครับพี่ ผมมันซวยเองแหละ โดนไล่ออกจากงานยังไม่พอ ยังมาโดนวิ่งราวกระเป๋าอีก
เอางี้ เดี๋ยวกินข้าวที่ร้านข้า ข้าให้กินฟรี กินซะ ข้าเองก็ไม่ค่อยมีเงินเว้ยเอาเป็นว่าถ้าหิวข้าวเนี่ยมากินข้าวที่ร้านข้าได้ข้าไม่คิดเงิน
มันจะดีเหรอครับ ผมเกรงใจนะครับ
เฮ้ย ไม่ต้องเกรงใจหรอกเว้ย ทุกวันนี้ลูกค้าก็ไม่ค่อยเข้าร้านอยู่แล้ว ไม่มีคนกินก็เหลือทิ้งเปล่าๆ
ตอนแรกผมคิดว่าผมซวย ที่ต้องเจอปัญหาอยู่คนเดียว แต่พอได้มาเจอพี่ มันก็ ทำให้ผมรู้ว่า ทุกคนที่เกิดมา ก็ล้วนต้องเจอปัญหากันหมด พี่อย่าท้อนะครับ
แต่ตอนนี้ทุนทำร้านข้าใกล้จะหมดละ ข้าก็ต้องปิดร้านเร็วๆนี้แหละ กินสิ เฮ้ย ไม่อร่อยเหรอวะ
ผมรู้แล้วครับ ว่าทำไมร้านพี่ไม่มีลูกค้าเข้า เอางี้ เดี๋ยวผมช่วยสอนพี่ทำอาหารเอาไหม
เฮ้ย
โอ้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือ อาหารร้านพี่เนี่ยมันอร่อยอยู่แล้วครับแต่ผมแค่จะ ทำให้มันอร่อยมากขึ้นครับ ปัญหาร้านพี่เนี่ยง่ายนิดเดียว เดี๋ยวผมช่วยแก้ครับ
แล้วมันยังไงวะ
เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
ขายหมดแล้วขายหมดยกหม้อเลย
แบบนี้ก็ไม่ต้องปิดร้านแล้วใช่ไหมครับ
เป็นเพราะเองเลยเว้ยที่สอนข้าทำอาหารเนี่ยเมื่อกี้ก็มีลูกค้ามาสั่งแกงยกหม้อเขาบอกว่าเขาจะเอาไปทำบุญถวายเพลด้วยอะ เอ๊ะ ที่แกบอกว่าแกตกงานเนี่ยอย่าบอกนะว่าทำงานร้านอาหารมาก่อนอะ
ครับ
เฮ้ย แล้ว เอ็งเก่งขนาดนี้แล้วตกงานได้ยังไงวะ
อย่าไปรู้เลยครับ รู้แค่ว่าเป็นเพราะพี่ที่ทำให้ผมกลับมามีแรงฮึดสู้อีกครั้งก็พอ
เอางี้ แกมาเป็นหุ้นส่วนร้านฉันเอาไหม
จะดีเหรอ
เออ
งั้นก็ ตกลงครับ
เฮ้ย
<laughs>
เชิญครับ
นี่ เธอเป็นเจ้าของร้านเหรอ
ครับผม
แล้วกับข้าวนี้ทำเองด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
สนใจไปเป็นพ่อครัวที่ร้านฉันไหม ร้านฉันเนี่ยใหญ่โตแล้วก็หรูหรา มีแต่ลูกค้าไฮโซทั้งนั้นเลย
ผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นหรอกครับ เพื่อนผมต่างหากที่เก่ง นั่นไงครับ เพื่อนผมมาแล้ว
กัน
เขาเป็นคนสอนผมทุกอย่างเลยนะครับ
กัน กลับไปเป็นพ่อครัวที่ร้านฉันได้ไหม ตอนนี้นนท์กับฟางอ่ะ มันทำงานไม่ได้เรื่องเลย ทำลูกค้าฉันที่ร้านหายหมดเลยอ่ะ ฉันไล่พวกมันออกไปแล้ว ถ้าเธอกลับไปเนี่ย ฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เป็น2 เท่า ตกลงไหม
เสียใจด้วยครับ ผมไม่มีวันกลับไปที่นั่นอีกแล้ว เจ้านายที่หูเบาแล้วก็เชื่อคนง่ายแบบคุณ ผมทำงานไปผมก็ไม่มีความสุขหรอก และที่สำคัญ ผมจะตั้งใจทำร้านนี้ให้โด่งดัง เพื่อเพื่อนของผม
เฮ้ย เอ็งพูดจริงเหรอวะ
จริงครับ ในวันที่ผมไม่เหลือใคร ผมก็ยังเหลือพี่ที่คอยให้กำลังใจ ผมจะทิ้งพี่ไปได้ยังไง ฮัลโหลครับ อะไรนะครับ จะให้ผมไปเป็นเชฟที่ร้านอาหารเหรอครับ เป็นเชฟเลยเหรอครับ ครับครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยนะเว้ย อนาคตเองไปได้ไกลเลยอะ แล้วเองไม่ต้องห่วงร้านข้านะเว้ย เพราะเองสอนข้าจนคล่องแล้ว ขอบคุณมากนะ ที่ให้ชีวิตใหม่กับข้า
ผมสัญญานะ ว่าผมจะไม่ทิ้งพี่ แล้วผมก็ จะแวะมาที่ร้านบ่อยๆคอยปรับเมนูให้เรื่อยๆอย่าลืมสิว่าเราเป็นหุ้นส่วนกันอยู่นะ
ใจมากเลย
ครับพี่ ไหนดูดิวันนี้ขายอะไรได้บ้างโอ้โหแกงจืดจะหมดเลย โอ้แกงเขียวหวาน อันนี้แหละเอ้าแกงส้มก็หมด สงสัยลูกค้าจะชอบกิน สองเมนูนี้พี่ mark ไว้เลยนะ เนี่ย โอ้นี่ยังเหลือ เอ๊
แม่นั่งก่อนนะ
ขอบใจลูก
กลิ่นไหม้ ข้าวต้ม
ฝน เป็นไรอะฝน
ข้าวต้มข้าวต้มไหม้ค่ะทำไงอะ โอ๊ยไหม้หมดเลย
อืม ข้าวต้มไหมเหรอ
แค่ก้นหม้อเองค่ะแม่พอดีฝนทำความสะอาดครัวไปด้วยอะค่ะหันมาอีกทีมันก็ไหม้แล้วอะ
อ่ะ ในนั้นไข่เจียวน้ำมันเยิ้มเชีย
อร่อยนะคะแม่ฝนแอบชิมแล้ว
แม่เบื่อข้าวต้มแล้วฝนไปตำน้ำพริกให้แม่กินหน่อยลูกไป
โอ๊ยฝนทำไม่เป็นหรอกค่ะอยู่ที่บ้านนะฝนมีคนใช้ทำให้ไม่เคยต้องทำอะไรเองหรอกค่ะ
ก็ตอนนั้นฝนยังไม่แต่งงานแต่ตอนนี้ฝนมีครอบครัวแล้วงานบ้านงานเรือนนี้ก็ต้องหัดทำไว้บ้าง เอาเถอะเอาเถอะ ไปหยิบน้ำเย็นๆมาให้แม่กินสักแก้วหน่อยไป
ค่ะ
เมียเราเนี่ยไม่ดีเรื่องสักอย่างนอกจากจบปริญญาแล้วก็ไม่มีอะไรดีเลยงานบ้านงานเรือนก็ทำไม่เป็น
ฝนเขาเป็นผู้หญิงสมัยใหม่นะครับแม่เขาไม่ชอบเข้าครัวหรอก แต่ว่าเวลาพาออกงานเนี่ยใครๆก็มองจนเหลียวหลังเลยนะครับ
ก็ยังดีที่ยังออกงานได้ไม่เหมือนเมียเจ้ากันเขาหรอกรายนั้นจบแค่ม.3 หน้าตาก็บ้านๆเชิดหน้าชูตาอะไรก็ไม่ได้
เฮ้ย
นั่นไง พูดถึงก็มาพอดี
สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับพี่
ไม่รู้จะยกขยงกันมาทำไม
อ๋อพอดีผมกับฟางแวะเอากับข้าวที่ฟางทำมาให้ลองชิมอะครับ มีน้ำพริกกะปิแล้วก็แกงเขียวหวานปลากายครับแม่
พอดีเลยแม่กำลังบ่นอยากกินน้ำพริกอยู่พอดีเลยกัน
แล้วครับ คือฟางเขาจะเปิดร้านขายข้าวแกงนะครับก็เลยอยากให้ทุกคนได้ลองชิม
อย่าไปกินเลยค่ะแม่สะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวฝนไปซื้อร้านเจ๊แก้วให้ดีกว่าค่ะ
ดีเลยลูก รีบไปหน่อยนะแม่นี่หิวจนเวียนหัวแล้ว
ค่ะรอแป๊บนะคะ
ฟาง เอากับข้าวไปจัดใส่จานมาสิ
จ้ะ
ใครจะกินก็กินนะแม่ไม่กิน
หืมหน้าตาดี กลิ่นก็ดีหอมเชียร์ แม่กินหน่อยนะครับเลยเวลาอาหารเช้ามานานแล้วอ่ะเดี๋ยวแม่จะได้กินยาไง อืม อร่อยว่ะ อร่อยมากเลยสุดยอดเลยกัน
ครับพี่ พอดีฟางเขาไปเซ็งร้านที่ตลาดแล้วครับเขาบอกว่าแถวนั้นมีออฟฟิศเยอะน่าจะขายดีครับพี่
ขยันจริงๆเลยน้องพี่
คนระดับนี้เขาก็ต้องขยันหน่อยเนาะไม่งั้นจะเอาอะไรกิน
เออ งั้นเดี๋ยวฟางไปทำความสะอาดบ้านให้นะคะ คุณแม่กับกันแล้วก็พี่ออฟกินกันไปก่อนเลยนะคะ
แม่แต่แม่กินเยอะเลยนะครับ
นี่ครับแม่
เป็นไงครับแม่น้ำพริกอร่อยไหม
แกงเขียวหวานของโปรดแม่ครับ
อ่ะนี่มะเขือที่แม่ชอบนะครับแม่กินเยอะเลย
กินอะไรกันอะ ทำไมคุณแม่ไม่รอฝนคะ
ก็คุณไปนานอ่ะแม่หิวจนทนไม่ไหวแล้วฝน อ่ะนี่ฝนกับข้าวที่ฟางทำอ่ะอร่อยมากเลยนะฝนลองชิมดูสิ
ไม่เอาอ่ะ กลัวท้องเสียเข้าโรงพยาบาลสะอาดหรือเปล่าก็ไม่รู้
กินต่อเลยครับแม่
แม่คะเดี๋ยวฝนจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะคะ
ตามสบายเลยลูก แต่ก่อนไปเนี่ยฝนช่วยไปหยิบยาความดันให้แม่หน่อยได้ไหมแม่รู้สึกเวียนเวียนหัวยังไงก็ไม่รู้
โอ้ยแม่ฝนยิ่งรีบๆอยู่แม่ไปหยิบเองเถอะค่ะ อ่ะเพื่อนมารับพอดีฝนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย ฝน ช่วยไม่ได้ลูก
ทำไมเงียบจัง
แม่ แม่ครับ แม่ พี่ฝน พี่ฝนครับ นี่โทรศัพท์แม่นี่ แม่
กันคะ ดูนั่นสิคะ
แม่ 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 แม่
กันคะ รีบพาแม่ไปส่งโรงพยาบาลเถอะค่ะ
แม่ แม่ แม่พูดไปเลยนะครับแม่ ไปครับแม่
เดี๋ยวฟางไปทำข้าวต้มมาให้นะคะ แม่จะได้กินยา นี่ยาแม่ค่ะพี่ออฟ
ขอบใจจ้ะ ขอบใจแกมากนะไอ้กัน นี่ถ้าแกไม่แวะมาเนี่ย ไม่รู้ป่านนี้แม่เป็นยังไง
ครับพี่ พอดีเมื่อวานฟางเขาเห็นแม่หน้าซีดๆนะครับ เขาเป็นห่วง วันนี้ก็เลยอยากมาดู ต้องขอบคุณฟางเขามากกว่าครับ
ยามาเยอะเชียว ค่ะ มานั่งตรงนี้สิลูก
กินข้าวต้มนะคะแม่
อืม อร่อย ขอบใจมากนะลูก
นี่มาทำอะไรกันบ่อยๆเนี่ย จะมาประจบอะไรคุณแม่อีก
ไม่ต้องไปโทษคนอื่นเขาเลยนะฝน คุณก็รู้ว่าแม่ไม่สบายอ่ะยังจะออกไปเที่ยวอีก
ก็ฝนไม่ใช่หมอนี่จะให้ฝนทำอะไรล่ะ
อย่างน้อยคุณก็ควรจะโทรบอกผม ผมจะได้ลางาน นี่ถ้าฟางกับกันไม่เข้ามาเนี่ย ไม่รู้ป่านนี้แม่จะเป็นยังไง
แค่เอากับข้าวให้กินวันเดียวนางสะใภ้บ้านนอกนี่ก็กลายเป็นคนโปรดไปแล้วเหรอคะ แล้วที่ฝนทำอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่เห็นความดีของฝนบ้างเลยเหรอ
ตั้งแต่ฉันมาอยู่ที่นี่ ฉันเห็นเธอทำงานบ้านนับครั้งได้ กับข้าวก็ทำไม่เป็น ซื้อเขากินตลอด ดีแต่แต่งตัวสวยออกไปเที่ยวนอกบ้าน
นี่คุณแม่โดนยาเสน่ห์หรือไงคะ ถึงได้หลงมาแล้วมาด่าฝนแบบเนี้ย
ฉันพยายามที่จะคิดเข้าข้างเธอมานานแล้ว แต่วันนี้เธอทำเกินไป คนอย่างเธอน่ะมันพึ่งพาอะไรไม่ได้ เรียนมาก็สูง แต่เห็นแก่ตัวแล้วก็ใจดำเหมือนอีกา
คุณแม่
ฟาง แม่ขอโทษนะลูก ที่แม่เคยดูถูกว่าหนูเป็นสะใภ้เกรดบีมาตลอด แต่น้ำใจของหนูเนี่ยมันสูงค่ายิ่งกว่าอะไรทั้งนั้น
ขอบคุณค่ะแม่
คุณแม่
ฝน ถ้าคุณยังไม่ปรับปรุงตัวนะ ผมคิดว่าเราคงไปด้วยกันต่อไม่ได้
ฉันก็อยากกันเลยไหมล่ะ
ก็ดี งั้นพรุ่งนี้ผมจะลางาน แล้วเราไปหย่ากัน
คุณทำจริงเหรอออฟ คุณกล้าหย่ากับฉันเหรอ
ผมอดทนกับคุณมานานมากแล้ว แล้ววันนี้ฟางเส้นสุดท้ายมันก็ได้ขาดลงแล้ว ด้วยน้ำมือของคุณเอง